ผบ.ตร.สั่งตรวจสอบที่มาของป้ายโฆษณารับทำหนังสือเดินทางและสัญชาติกลางแยกห้วยขวาง ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พลตำรวจตรีศิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิดเผยกรณีที่มีป้ายโฆษณาภาษาจีน ระบุเกี่ยวกับการรับทำหนังสือเดินทางและขอสัญชาติตามกฎหมายประเทศต่างๆ บริเวณสี่แยกห้วยขวางและมีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์ จนกระทั่งมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก สำหรับเรื่องนี้นะคะ ทางด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้สั่งการให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ ตรวจสอบกรณีนี้อย่างเร่งด่วน ถึงที่มาของป้ายโฆษณาว่าใครเป็นเจ้าของ และมีความผิดตามกฎหมายในเรื่องใดบ้าง และติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายในทุกมิติ ตลอดจนกำชับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ให้ตรวจสอบคนต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรไทย ให้เป็นไปตามกฎหมายคนเข้าเมือง รองรับและสอดคล้อง สร้างสมดุลด้านการท่องเที่ยวและความมั่นคง และหากตรวจสอบแล้ว พบการกระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติ จะต้องได้รับโทษทางกฎหมายทุกกรณีค่ะ